รรมการร่วมด้านเทคนิคนะครับ
ครับ
จนกระทั่งวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เมื่อกี้ เอ่อเราทราบว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาปี ห้าสอง ใช่ไหมครับคุณสุเทพไป
อืมใช่ครับ
คุยกับฮุนเซนนะครับ มันก็จะมีอะไรสอดคล้องกันนะครับสิบหก
ไป ไปพร้อมกับรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประวิตร
ใช่ครับ สิบหก มิถุนายนปี ห้าสอง เนี่ยนะครับ ครม.เนี่ยมีมตินะครับ ตั้งคุณสุเทพเนี่ยในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับ เป็นประธานแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นประธานเดิมอยู่แล้ว
มตินี้ออกเมื่อ สิบหก มิถุนายน ห้าสอง นะครับ
ถูกต้องครับ
สิบหก มิถุนายน ห้าสอง
ครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมติก็ยังมีประการนะครับ ก็คือตั้งคุณวศินธีระเวชยาน เราคงจำได้ว่าคุณวศินก็คือเป็นประธาน เจ บี ซี ถูกไหมครับ
ครับ
ในตอนนั้นนะครับ ก็ให้คุณวศินเนี่ยนะครับ เป็นรองประธาน คณะ คณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคนี้ด้วย
ครับ
นะครับ เป็นรองประธานอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็มีการคล้ายๆทบทวนนะครับ แล้วกำหนดอำนาจหน้าที่ก็ก็คืออำนาจหน้าที่ก็คล้ายเดิม ก็คือมีการแบ่งเขต มีการพื้นที่พัฒนาร่วมนะครับ
ที่ไหนครับการแต่งตั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นประธาน เจ ที ซี เนี่ย ตกลงเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน ห้าสอง
ปี
เลยครับ
มีสองรอบครับมี
ห้าสอง
อ๋อ
มีสอง
สองรอบ
สองรอบสองครั้งนะ
รอบครับ
มีอันนี้
เพราะว่า
ซึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะขยายความนะขยายความครับครับ
เดี๋ยวจะขยายความทีหลังครับ
เพราะว่าถ้าเราจำได้คุณสุเทพจะลาออก แล้วก็ไปเลือกตั้งสสเดี๋ยวมันจะตามมาครับจำได้ไหมครับที่คุณสุเทพลาออกที่
จะไปสมัครสส
ไปลงไปลงทางสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
ไปลงเลือกตั้งซ่อม
ไปลงเลือกตั้งสสใหม่
ต้องลาออกจากรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตอนนั้นประมาณเดือนกันยายนตุลาคม
โอเคครับ ครับ
ห้าสอง
ห้าห้าสาม
อ่าเอา
ครับ
โอเค
ห้าสาม
อย่างนั้นเราไล่เหตุการณ์ดูนะครับ
ครับผมไล่เวลาก่อนแล้วกันนะจะเข้าใจ
สิบหก มิถุนาห้าสอง แต่งตั้งคุณสุเทพเป็นประธาน
ครับ
เจ ที ซี
อืม
นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาปี ห้าสอง คุณสุเทพกับคุณประวิตรเนี่ย ก็ไปที่กัมพูชาคุยกับคุณเซนตามที่มีข่าวเพิ่งออกมาถูกไหมครับ ก็แสดงว่ามันมีการคล้ายๆจัดเตรียมอะไรบางส่วนละเพราะมันมีการอนุมัติ สิบหก มิถุนาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไปที่กัมพูชา แสดงว่าคล้ายๆเขาก็ได้รับมอบอำนาจจากครม.ในการที่จะไปคุยเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุยได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย
ก่อนก่อนไปถึงวันนั้นผมคั่นนิดหนึ่งได้ไหมครับเพื่อให้ผู้ชมได้ได้เติมเต็มในวันที่
เชิญครับเชิญ
ยี่สิบเจ็ด ด้วย วันหลังจากที่คุณสุเทพเป็นประธาน เจ ที ซี รอบแรกเพื่อไปเจรจาเนี่ยต้องให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนว่า คุณสุเทพเนี่ยในฐานะประธาน เจ ที ซี คือไปพูดเรื่อง ผลประโยชน์ พลังงานในอ่าวไทยที่จะต้องมีการจัดสรรตาม
อืม
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ อันนี้เป็นเหตุผลหลักนะครับคือถ้าท่านผู้ชมจำภาพนี้ได้ก็อาจจะคุ้นแล้วนะครับแต่ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า นี่คือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นะครับ สิบเอ็ด องศาเหนือเนี่ยเราพูดถึงเรื่องอาณาเขตเขตไหล่ทวีป สิบเอ็ด องศาเหนือลงมา แบ่งผลประโยชน์ทางพลังงาน
สีเขียว
สีเขียวประธาน เจ ที ซี เนี่ยหรือประธานที่เป็นคณะกรรมการด้านเทคนิคร่วมเนี่ยไปเจรจาเรื่องผลประโยชน์อ่าวไทยข้างล่างนี้
ตรงเขียวเนี่ย
ตรงสีเขียวนะฮะ ก็เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อนะฮะทีนี้
อ่าได้
ผมสนใจตรงนี้ก็คือว่า พอคุณสุเทพไปเจรจาเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเดียวกันคุณสุเทพมาให้สัมภาษณ์
อืม
บอกว่า
อันนี้มีมีมีบันทึกอยู่นะ
อย่า มีบันทึกอยู่ฮะคุณสุเทพมาให้สัมภาษณ์เติมเติมท่านอาจารย์สุวรรณชัยนะ
อ๋อ ครับ
คุณสุเทพบอกว่าอย่าไปคิดว่าเขาพระวิหารจะต้องมีอะไรโต้แย้ง
อืม
กันระหว่างไทยกัมพูชา เพราะศาลตัดสินมาตั้งหลายสิบปีแล้วว่าเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา ส่วนการพัฒนาพื้นที่ร่วมก็มีส่วน อื่นๆที่จะร่วมกัน เห็นไหมครับ คือทิศทางที่เจอครั้งแรกอย่างเป็นทางการเนี่ยความหมายที่สัมภาษณ์กลับมาครั้งแรกคือบอกว่าเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา และส่วนการพัฒนาพื้นที่ร่วมก็มีส่วนอื่นๆที่ต้องร่วมกัน ชัดเจนนะครับว่าทิศทางในการเจรจานั้นเป็นอย่างนั้นในฐานะเป็นประธาน เจ ที ซี นะครับ
อืมนี่เดี๋ยวนะเอ่อ พอมามาที่การให้สัมภาษณ์ของคุณสุเทพวันนี้เนี่ยอาจารย์ประเทศครับคุณสุเทพบอกว่าไปกัมพูชาสองครั้งพบสมเด็จฮุนเซนครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเจรจาเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนักโทษนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยไปทำพิธีเปิดถนนที่รัฐบาลไทยได้ให้เงินช่วยไปอันนี้ใช่ไหมฮะยี่สิบเจ็ดมิถุนายนคืออันนี้
ที่เจ็ดไม่เห็น
ครับเข้าใจ
คืออันนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับที่ที่ฮุนเซนบอกว่าซกอานไม่ได้มาด้วยแต่ซกอานจะเป็นผู้เจรจากับคุณสุเทพในเรื่องทั้งหลาย
ครับ ครับ
อ่าโอเค
ครับ
ครับ
เชิญต่อฮะ
ก็ตอนนี้เรามาไล่เวลาหลังจากยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตว่าถ้าท่านผมเติมระหว่างวันจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เติมแล้วกันนะครับครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ ก็เราก็มาวันถัดมานะครับก็คือหนึ่งสิงหาคมปีห้าสองจากข่าวเร็วๆนี้ถูกไหมครับ
ครับ
คุณสุเทพกับคุณซกอาเนี่ยพบกันที่ฮ่องกง
อืม
นะครับอันนี้ก็ หลังจากที่ พบคุณฮุนเซนแล้วรู้สึกคุณคุณฮุนเซนบอกว่าต้องไปเจรจากับคุณซกอานใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับต่อมาครับ
คือคุณคุณสุเทพก็มาอธิบายวันเนี้ยว่า คุณซกอานเนี่ยถามคุณสุเทพว่ามีโอกาสไปสิงคโปร์ไหม คุณสุเทพบอกว่าไม่มีกำหนดการที่จะไปแต่จะไปฮ่องกง ดังนั้นเขาเองก็แจ้งกลับมาว่าจะไปขอพบที่ฮ่องกง ที่สุดก็ได้ไปพบกันที่ฮ่องกงครับอาจารย์
ครับ
ครับก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยครับ
ครับ
เจอกับซกอานครับ
ตอนนี้หลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบพฤศจิกายนปีห้าสองนะครับเราก็ทราบกันอยู่ว่าครม.มีมติให้ยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านมติให้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ทราบมติที่ชัดเจนนะครับ มติอันนี้เป็น จริงๆมตินี่ก็ถือเป็นความลับนะครับถ้าเราไปดูจากสำนักงานคณะกรรมการเลขาธิการครม.เนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่ามันจะมีหนังสือที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาจะเขียนอย่างนี้นะครับว่า เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในหลักการให้ยกเลิกบันทึกความเข้าใจว่าด้วยพื้นที่ไทยกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในหลายทวีป เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่เนี่ยนะครับ และให้นำเรื่องเสนอต่อรัฐสภานะครับเพื่อขอความเห็นชอบ โดยให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบนะครับ ซึ่งกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนั้นนะครับอันนี้เป็นมติ วันที่สิบพฤศจิกายนปีห้าสองนะครับก็คือยกเลิก
ครับ
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่นะครับแล้วก็จะยกเลิกนี่ก็มีมติด้วยว่าต้องไปเสนอให้รัฐสภานะครับอนุมัติโดยมอบหมายให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยไปดูเรื่องกฎหมายว่าจะไปยกเลิกอย่างไร
ครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ต้องต้องหมายเหตุไปนิดนึงว่าตอนนั้นมันก็มีบริบทของเหตุการณ์ว่ามีการตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมครับแล้วดูเหมือนว่านี่เป็นการเป็นสิ่งที่เราตอบโต้
โอเค ใช่ครับก่อนหน้า ครับ
สิ่งที่กัมพูชาได้ได้ได้ทำ
ครับ ก็หลังจากที่หกสิบพฤศจิกาปีห้าสองเนี่ยนะครับก็มาเหตุการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ตามข่าวเพิ่งเพิ่งวันสองวันนี้นะครับก็คือวันที่สิบหกกรกฎาคมปีห้าสามที่บอกว่าคุณสุเทพไปพบกับคุณซกอานที่คุนหมิง
อืม
ที่ประเทศจีน
อืม
นะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็ดูแปลกใช่ไหมครับเพราะเขายกเลิก เอ็ม โอ ยู ไปแล้วตั้งแต่พฤศจิกาปีห้าสองคุณสุเทพจะไปพบกับคุณซกอานเรื่องอะไร นะครับ ถ้าจะไปเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยก็ไม่เหมาะสมแล้วล่ะเพราะว่าครม.ได้มีมติยกเลิกแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมายว่าจะยกเลิกอย่างไร
เพราะการเจรจานี่มันเป็นการเจรจาบนพื้นฐานของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ในเมื่อคุณมีมติยกเลิก
ใช่ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แล้ว
ครับ
ยังไปคุยแม้จะเป็นนอกรอบก็ตามเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไม
อันนี้ก็ต้องเป็นคำถามนะคุณสุเทพคงต้องออกมาตอบคำถามต่อสังคมนะครับ
ครับ
นะครับเราก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับก็ให้คุณสุเทพเขาได้ชี้แจงก่อน
ครับ อืมอืม
นะครับ ตอนนี้นะครับก็ วันที่เก้าสิงหาคมใช่ไหมครับที่อาจารย์ปานเทพบอกว่าปีห้าสามที่ว่าคุณกสิทธิ์ไปแถลงในสภาว่าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู เนี่ยให้เสร็จภายใน สามสี่ เดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สองสามเดือนครับ
สองสาม เดือนนะครับ
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ย เหตุการณ์ก็คือว่าคุณสุเทพได้ลาออกถ้าเราจำได้นะครับแล้วก็ไปลงเลือกตั้งสสนะครับแล้วก็ได้รับเลือกขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับเป็นสส วันที่สิบหกพฤศจิกายนปีห้าสามคุณสุเทพได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นกลับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีใหม่
อืม
นะครับ แต่นี้ วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีห้าสามครม.มีมตินะครับแต่งตั้งคุณสุเทพ นะครับในฐานะที่เป็นรองนายกเนี่ยกลับเข้ามาใหม่มาเป็นประธานคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคนะครับทางฝ่ายไทย
อืม
นะครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ พอคุณสุเทพได้รับโปรดเกล้าเป็นเป็นรองนายก วันที่สิบหกพฤศจิกาใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบห้าก็ได้มีมติครม.เลยแต่งตั้งคุณสุเทพ
คือความหมายก็คือว่า
อืม
เดิมทีเนี่ยตำแหน่งประธานเนี่ยเขามักจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศและการเจรจาความเมือง ครั้งแรกที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณกลับมาเป็นประธาน เจ ที ซี เนี่ยมาในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งแต่งตั้งแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็คือ สิบหกมิถุนายน
หนึ่งครั้ง
ห้าสอง
ครับก็มาฐานะรองนายกรัฐมนตรีแต่ในครั้งหลังเนี่ยก็คือว่า เมื่อคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้กลับมาอีกครั้งในครั้งหลังเนี่ยวันที่
วันที่สิบหกพฤศจิกายน
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยพอมาเป็นรองนายก อีกครั้งหนึ่งแล้วนี่นะครับหลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกสักประมาณเจ็ดวันไม่ถึงนะฮะประมาณเก้าวันยี่สิบห้าพฤศจิกายนคณะรัฐมนตรีจึงตั้งคุณสุเทพกลับมาเป็นประธาน เจ ที ซี อีกครั้งในฐานะความที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งว่างอยู่ในเวลาตอนนั้น
ทั้งๆที่ยกเลิก เอ็ม โอ ยูสี่สี่
ยกเลิกเอ็ม โอ ยูสี่สี่ไปแล้ว
ยกเลิกไปแล้วครับ
คือตอนที่แต่งตั้งครั้งแรก สิบหก มิถุนายน ห้าสองนั่น
เอ็ม โอ ยู ไม่ยกเลิก
ยังไม่ยกเลิก
ครับ
แต่แต่งตั้งครั้งที่สองเนี่ยเอ็มโอยู
ครับ
สี่สี่ ยกเลิกไปแล้ว
โดยมติครม.แต่มันยังไม่จบ
ครับ
นะแล้วก็มาแต่งตั้งทีหลัง
อ่าอาจารย์
อ่าอย่างนี้นะครับ คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะครับคือเขาทำหนังสือถึงครม.เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนครม.มีมติแต่งตั้งยี่สิบห้านะครับกระทรวงต่างประเทศว่า คือเนื่องจากว่าในระหว่างเนี้ยกระทรวงต่างประเทศกำลังดำเนินการจะยกเลิกอยู่เขาบอกว่าดังนั้นในระหว่างเนี้ยจึงเห็นควรให้มีการแต่งตั้งประธานคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคนะครับไทยกัมพูชาขึ้นก็คือให้คุณสุเทพนะครับ แต่นี้แต่งตั้งคุณสุเทพไม่พอนะครับเขามีแต่งตั้งที่ปรึกษาอีกหนึ่งคนด้วยนะครับก็คือว่านอกจากคุณสุเทพแล้วเนี่ยเขาแต่งตั้งคุณเกียงศักดิ์ กิตติชัยเสรีนะครับซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตณกรุง แคนเบรานะครับเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการร่วมชุดนี้ด้วยนะครับโดยให้เหตุผลว่าท่านมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายทะเลและเรื่องของการแบ่งเขตทางทะเล นะครับคำคำถามของเราก็คือว่าในเมื่อยกเลิกแล้วเนี่ยแต่งตั้งคุณสุเทพมาเป็นประธานก็ยังไม่พอครับยังแต่งตั้งที่ปรึกษาเพิ่มอีกหนึ่งคนอีกนะครับ
แต่งตั้งที่ปรึกษาเพิ่มเลย
ก็เลยค่อนข้างสับสนนิดนึงครับถ้าเราลองดูว่า <laughs> ตกลงแล้วจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิก
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็ดูค่อนข้างค่อนข้างแปลก
ครับ
นะครับ
ครับทั้งหมดนี้มันมันบอกอะไรเราบ้างครับ
คือผมขออนุญาตเติมแล้วกันนะฮะระหว่างที่ท่านอาจารย์สุวรรณชัยได้กรุณาเรียบเรียงลำดับเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรหลายหลายอย่างมากนะครับ อย่างครั้งแรกเนี่ยที่ผมพูดถึงข้อความที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณหลังจากไปพบอย่างเป็นทางการบอกว่าอย่าคิดว่าเขาพระวิหารจะต้องมีอะไรโต้แย้งกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะศาลโลกตัดสินมาตั้งหลายสิบปีแล้วว่าเขาพระวิหารนี่พูดทั้งเขาเลยนะฮะเป็นของกัมพูชาส่วนการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันก็มีส่วนอื่นๆที่ต้องร่วมกัน หลังจากนั้นเนี่ยเห็นได้ว่า หนึ่งสิงหาคมตามที่ทางคุณซกอาเนี่ยออกมาแถลงว่าได้มีการพบกัน อย่างลับๆกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย
ครับ
นะครับที่จริงแล้วคุณสุเทพไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยเพราะว่าคุณซกอานสามารถที่จะระบุพื้นที่ได้ว่าไปพบกันที่ฮ่องกงที่จริงคุณสนธิพูดในสัปดาห์นั้นเลยนะครับบอกว่าพบกันที่โรงแรมเพนนินซูล่าด้วยซ้ำไปที่ฮ่องกง
อ๋อละเอียดกัน
ละเอียดกว่านั้นอีกนะ
ครับ
ทีนี้โอกาสที่จะปฏิเสธก็ยากเพราะว่า คือเครือข่ายทุกคนมันเห็นนะฮะ
ครับ
ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า คุณสุเทพ บอกว่าอย่างนี้ฮะในคำอธิบายนะครับนายซกอานถือว่าที่ให้สัมภาษณ์นะครับถือว่าคุณซกอานมีประสบการณ์ เคยคุยกับรัฐบาลก่อนๆมาแล้วว่าได้คุยอะไรกับใครมาอย่างไร วางแนวทางขีดเป็นโซนๆอย่างไร ทางที่อยู่ติดประเทศก็จะให้ประเทศไทยได้ประโยชน์มาก ทางที่อยู่ด้านกัมพูชากัมพูชาก็จะได้ประโยชน์มาก ตรงกลางแบ่งครึ่งครึ่ง มาอธิบายให้ผมฟัง นี่แสดงว่าเขาได้ข้อยุติแล้วนะครับ
ครับ
ฝั่งคุณซกอานมาอธิบายว่ารัฐบาลชุดอื่นๆมาเนี่ยเขามาเจรจาอย่างไรมาอธิบายให้คุณสุเทพฟัง
อืม
นะครับ แต่แต่ว่าท่านก็บอกว่า ความเห็นส่วนตัวอยากจะแบ่งเป็นตารางหมากรุกแล้วจับฉลากว่าใครได้ตรงไหนอย่างไรจะได้ไปบริหารจัดการกันผมก็ได้บอกนายซกอานว่าทั้งหมดต้องไปเจรจากันที่ประเทศไทยให้ไปทำการบ้านมาเพราะผมทราบว่าท่านมีอะไรในใจ
อืม
นะครับ ทีนี้ต่อมา
อ๋อเดี๋ยวนะฮะอย่างคือคืออย่างนี้หรือเปล่าฮะคือถ้าตามแถลงการณ์ของ
ครับ ลองเทียบดูฮะ
องค์การปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชาเมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากัมพูชาเขาต้องการแบบ
ครับ
breakthrough proposal
ครับ
แบ่งเท่ากันตลอดทั้งพื้นที่ที่ที่เรียกว่าตารางหมากรุกเนี่ย
แบ่งเท่ากันตลอดนี้ครับ ตารางหมากรุกเนี่ยคือแบ่งให้เท่าๆกันแล้วก็กระจัดกระจายกันไป
ครับ
นะครับนี่คือฝั่งกัมพูชาพยายามจะบอกอ้างว่าเขาคิดอย่างนี้ส่วนฝั่งไทยในอดีตเนี่ยแบ่งเป็นสาม สามเส้น นะครับเส้นเก้าสิบ สิบเส้นตรงกลางห้าสิบ ห้าสิบเส้นฝั่งไทยสิบ เก้าสิบเป็นต้นเดี๋ยวก็ดูภาพไปกันนะฮะ พอแบ่งไม่เหมือนกันเสร็จเนี่ย ที่น่าสนใจที่คุณสุเทพพูดก็คือว่า นอกจากนี้มีเรื่องของการบริหาร นะครับแล้วก็บอกว่าที่น่าสนใจที่คือคุณสุเทพบอกว่า ให้ไปทำการบ้านมาเพราะผมทราบว่าท่านมีอะไรในใจซึ่งเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยก็มีการกำหนดกรอบ
อืม
และผมต้องทำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมสภา เพื่อขออนุมัติหากอนุมัติในกรอบที่กล่าวไปก็สามารถเดินต่อไปได้ มีแค่เงื่อนไขนี้คือฝั่งไทยสามอย่างก็คืออ่ะผมให้ดูภาพแล้วกันนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเนี่ย อันนี้ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ที่คุณสุเทพไปเจรจาคือพื้นที่นี่คือเกาะกูดนะฮะ นี่คือเกาะกูดนะครับ แล้วก็ พ้นจากเกาะกูดลงมาเนี่ยที่เราบอกว่ามีปัญหาเพราะว่ามันประชิดเกาะกูดเลยถือว่าเป็นการ เป็นการลุกล้ำอาณาเขตทะเลอาณาเขตของประเทศไทยเพราะว่าต้องมีอย่างน้อยสิบสองไมล์ทะเลนะครับ ทีนี้ นี่นะฮะสิบสองไมล์ทะเลเราต้องมีพื้นที่รอบๆเกาะกูดด้วยปรากฏว่านี่ทะลุเฉยเลยนะครับแล้วก็คล่อม แล้วก็ไปอย่างนี้ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ลากเส้นที่ผิดตั้งแต่ตอนต้นแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ทับซ้อนนี่มันที่เราพูดก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนเกินจริงนะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะกำลังจะแบ่งตรงนี้ คือฝั่งกัมพูชาอ้างว่าของเขาคิดว่าต้องแบ่งเท่าๆกันแล้วก็จับสลากไปเป็นตารางหมากรุกนะครับส่วนฝั่งไทยพอใจอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ คือแบ่งเป็นสามช่วงฝั่งใกล้ไทยโดยอ้างพื้นที่ที่เราพูดว่าเริ่มต้นที่ผิดเนี่ยเก้าสิบ สิบ พื้นที่นี้ให้เป็นของเก้าสิบฝั่งไทยสิบเป็นของกัมพูชาตรงกลางตรงนี้ห้าสิบ ห้าสิบให้เป็นของไทยและกัมพูชาเท่าๆกัน
อืม
ตรงนี้ใกล้ชิดฝั่งกัมพูชาหน่อยนะครับให้ฝั่งกัมพูชาได้เก้าสิบฝั่งไทยได้สิบ
อ่าอันนี้เป็นโมเดลที่เรียกว่า three zone proposal
ครับนี่ก็คือ
แบ่งสามเขต
นี่ก็คือการแบ่งพื้นที่ตั้งแต่เริ่มต้นตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ คือพื้นที่มันกว้างขนาดนี้ที่จะแบ่งผลผลประโยชน์ทางพลังงานซึ่งเราบอกว่าการผลเจรจาภายใต้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เนี่ยถ้าตกลงบนพื้นฐานการแบ่งพลังงานตามพื้นที่สีเขียวเนี่ยไม่ได้ที่ไม่ได้เพราะว่าที่ท่านอาจารย์สุวรรณชัยเคยได้กรุณาช่วยอธิบายก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันมีเรื่องของเกาะ ก็คือว่า เส้นที่ลากขึ้นจากฝั่งไทยก่อนเนี่ยคือเส้นสีแดงเนี่ยมันเป็นเส้นที่มีมาตรฐานคือเริ่มเริ่มต้นจากการแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงคือแบ่งเท่าๆกัน นะครับแล้วก็ลากลงมาตามองศาที่แบ่งหลังจากนั้นก็แบ่งพื้นที่ไม่ใช่แบ่งพื้นที่นะฮะวัดระยะทั้งสองประเทศนี้เท่าๆกันปัญหาคือมันมีเกาะแก่งทั้งหลายเนี่ยจากฝั่งกัมพูชาอยู่ ซึ่งปัญหาคือว่าเกาะจะมีผลเท่าไหร่ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้
แต่แต่ตอนกัมพูชาเขาล่าเขาอย่างนี้นะครับ ของเขาเองเนี่ยเส้นฐานของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะยึดถือเกาะของเขาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ห่างจากฝั่งยังไงเนี่ยถือว่าเป็นเส้นฐานของเขา
ครับ
แต่ว่าเกาะของไทยเนี่ยเขาไม่นับเลย ก็คือไม่ไม่ให้ผลของไทยเลยไทยมีเกาะเขาไม่คิดเลย
นี่ไง เห็นไหมฮะไทยก็มีเกาะนะครับ
นะครับ
คิดเฉพาะเกาะของตัวเอง
เกาะของตัวเองแต่เกาะของประเทศไทยไม่คิดนะครับ
ครับ
ในส่วนของ